โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับ คลิปเนี่ยผมจะมาจุกเว้ยแล้ว perk ที่ผมเอาไปก็จะมีตาดำนะครับ จะมีตาดำกัดปากนะครับ แล้วก็เป็นแทงหลังนะ อืม ตาดำกัดปากแทงหลังแล้วก็ อ่า เวลาที่เราเจ็บเนี่ย perk สุดท้ายที่ผมเอามาเนี่ย เวลาที่เราเจ็บเนี่ยเราจะฮิวได้ไวขึ้นนะ แล้วก็ทำอะไรได้ไวขึ้นอ่ะ อืม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ โอเค อันนี้เป็นด่านบ้านไมเคิลชัวร์เลยอ่ะ ใช่ด้วย เย็ดเข้ แล้วก็จะเข้ามาปั่นไฟก่อนเลยครับ อุ้ย รอบนี้เจอ Trapper นะ นี่ไง กดให้ระเบิดไปก่อน เขาเรียกว่าล่อ เขาเรียกว่าล่อให้ฆาตกรเข้ามาหา เราจะได้แบบจุกโชว์นะ มัน มัน มันคือคอนเทนต์นะ เฮ้ย มัน มันเข้ามาใกล้แล้วว่ะ เดี๋ยวผมต้อง <laughs> ต้องวิ่งหนีก่อนนะ เฮ้ย มันไล่เพื่อนเรานะ เราไปปั่นไฟต่อดีครับผม รออะไรอ่ะ คือเราจะไม่ได้มาจุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราก็มาปั่นไฟบ้าง เอาแต้มบ้างนะ โอเค กดไปก่อน คือที่มันไม่ลื่นๆเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ โทรศัพท์ผมปรับ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้ว เอฟ พี เอส มันชอบตกนะ ไม่รู้ว่าเกมมันเป็นอะไรนะ แต่เพื่อนเราล้มไปแล้วว่ะ จังหวะเนี้ย นะ มาล้มใกล้ๆกันซะด้วย โอ้โห อุ้มแล้วด้วย มาล้มใกล้ๆกันซะด้วย อย่างนี้จะเสร็จไหมครับเนี่ย ห้าสิบเปอร์แล้วว่ะ เฮ้ย เครื่องนู้นเสร็จแล้วนะ ทีมเราปัดไฟไว้นะ แต่เราก็หนีก่อนนะ ฆาตกรอยู่ใกล้นะ มันน่าจะอยู่แถวเนี้ย โอเคปั่นต่อแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนฆาตกรมันโซนอะโอเคเพื่อนมา เฮ้ยเพื่อนโดนแถบ โดนแถบอย่างงี้ <laughs> โดนแถบอย่างงี้เราต้องรีบดึงนะ เฮ้ยแต่เพื่อนปลดแถบไวโคตรๆว่ะ แสดงว่าฆาตกรไม่ได้เอาเอ่อ add-on ที่ว่าปลดแถบช้ามา โอเคอย่างนี้เราสบายอยู่ ถ้าเราเหยียบแถบแต่ว่ามันก็ซ้ำเพื่อนเรานะ มันก็เกินจะมันก็จะเกินปุยมุย มันก็จะซ้ำเกินปุยมุย แล้วก็ปั่นต่อไม่สนใจโลกนะ ไม่ต้องไปสนใจใคร เพราะว่าเราไม่สนใจใครอยู่แล้วนะ กูไม่สนนะ กูไม่สนว่าใครจะกดจะเกลียดจะให้ฟักนะ เพลงนี้มาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเจอผมว่ะ วิ่งดิครับ จานรออะไรอ่ะ วิ่งดิครับผม ไม่อยู่แล้วนะ แถวนี้ไม่มีที่จูกด้วยว่ะ ผมเล่นไม่เป็นเลยว่ะแถวเนี้ย เราต้องวนรถแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยลืมดูไฟเย็ดเข้โอ้เอาไปหนึ่งแผลก่อน
Let's do this.
เอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งแผล โอ้เกินปุยมุย ฟาดมาตั้งแต่หน้าอบตนะ เมื่อกี้นะ ฆาตกรนะ คือฟาดไกลเกินนะ โอ้โห นี่ครับ perk เราเวลาเจ็บนะ มันก็จะทำอะไรไวขึ้นนะ ทำอะไรรวดเร็วนะ โอ้เดี๋ยวเพื่อนเราล้มว่ะ วันนี้เจ็บสี่นะ โอ้โห ถือว่าเอาเอาเรื่องนะฆาตกรนะ ฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้วโอเคเพื่อน เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนไปนะแต่ผมปั่นไฟนะ ผมไม่สนใจนะ โอ้แม่งโซนโซนนั้นคือโซนของฆาตกรเลยนะ โซนนั้นคือโซนของ Trapper เลยนะ ผมว่าเขาน่าจะวาง trap ไว้เยอะอะ ถ้าเราไปเล่นโซนที่เขา ได้เปรียบเนี่ย เราก็จะเสียเปรียบแทนนะ แต่เพื่อนเราฮิวกันเสร็จหมดแล้วนะ เราก็ไม่สนใจนะ เราปั่นไฟเรื่อยๆนะ ตาดำเราไม่ต้องเอาไปมองนะ ไม่ต้องไปมองนะ เดี๋ยวมันวิ่งมาหาเรา โอเค ตอนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ตอนนี้มันกำลังไล่เพื่อนอยู่ ช่วยด้วย เร็วเข้า เพื่อนบอกว่า โอ้ กูไม่ไหวแล้ว แต่ตอนนี้ก็มีคนไปช่วยเพื่อนเราแล้ว เราก็ปั่นไฟไปนะ เราไม่ต้องไปแบบไป เอ้ย มันมาว่ะ มาแถวนี้ว่ะ เพื่อนลากมาเหรอ killer อยู่ใกล้กูนี่แหละ เออเคเพื่อนตามใจนะ โอเค killer ไปไกลละ แล้วก็ปั่นไฟไปชิวๆนะ เพราะว่าปั่นไฟได้ปั่นได้เครื่องเดียวเองอะ ที่เพื่อนปั่นเสร็จไปอะเพราะว่าต้นเกมฆาตกร โอ้โห ล้มอีกแล้วฮะ เพื่อนเรา ตอนนี้คือเรายังไม่โดนแขวนเลยนะ ถือว่าโหด ถือว่าโหดนะ อย่างนี้คือโหดนะ เฮ้ยเพื่อนมา มาฮิวก่อน มาฮิว โอเค เราใช้กล่องพยาบาลฮิวไปเลยครับ เพราะมันเหลือนิดเดียวนะ มันก็ฮิวเราได้ไม่หมดอยู่ดีอะ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไป ปั่นไฟต่อนะ เราจะไม่สนใจใครนะ บ้านนี้ เอ้ย เอ้ย อันนี้ผมต้องล่อมันมาแล้ว ผมต้องล่อมันมาแล้ว ตอนแรกว่าจะไปปั่นไฟ ผมล่อมันมาแล้วก็ให้เพื่อนไปช่วยเพื่อนนะ แต่มันไล่ผมโดดเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้ เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยมันไม่ได้เดินตามขึ้นมานะ มันเดินตัดมาเลยนะ โอ้โห ฆาตกรตัวนี้ตึงนะ แต่ผมก็จุกตึงเหมือนกันเหรอวะ มาดิ เฮ้ย มันไล่อยู่นะ มันไล่อยู่ ก็โดดขึ้นมาข้ามมาเลยได้กัน ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เฮ้ย มันไปแล้วว่ะ มันไปแล้วว่ะ มันไปแล้ว ไปแล้ว มันไปแล้วนะ มันไปแล้วนะเพื่อนนะ มันไปแล้วนะ โอ้โห ช่วยกัน เดี๋ยวไปเยี่ยมอยู่ อ่ะ แล้วก็มาปั่นไฟต่อนะ ชิวๆนะ ไม่ต้องรีบ ให้เพื่อนแบบว่าได้โชว์ skill การจุกของตัวเองไปนะ ว่าผมจุกแล้วแบบฆาตกรบอก เอ้ย ไอคนนี้มันไม่ไหวว่ามันเก่งเกินไปอ่ะ คือแบบไม่ไหวคือปล่อยเลยละกันนะ เฮ้ย เพื่อนเรามี Borrowed Time เราไม่ต้องไปเสนอหน้าช่วยแทนนะเพราะว่าเราไม่มี Borrowed Time นะ ไปช่วยปั๊บเราโดนตีล้มนะ ตีล้มมันก็แขวนต่อนะเพื่อนก็จะลำบากเหมือนเดิมนะ เพื่อนช่วยกันเสร็จแล้วครับ เครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้วเพื่อนใจเย็น แข็งใจไว้หน่อยอีกนิดเดียวเท่านั้น โอเคเรียบร้อย เราจะไปปั่นไฟต่อเลยนะเพราะว่า เพื่อนเรา เรียบร้อยล้มแล้วคนนั้นเหมือนจะเฟสสุดท้ายแล้วป่ะ เราจะไปปั่นไฟต่อเลยนะเราจะไม่สนใจใครทั้งนั้นนะ โอ้โห ฆาตกรวางแถบเป็นนะเอาเรื่องนะ ไอ้เครื่องนี้เพื่อนยังไม่ได้ปั่นเลยเราก็ปั่นเลยแล้วกัน ถ้าเล่นด่านบ้าน killer ผมแนะนำให้ปั่นเครื่องพวกแบบว่า อยู่ล่างๆก่อนนะถ้าปั่นเครื่องบนบ้านก่อนอะ คือยังไงอะ คือถ้าปั่นเครื่องบนบ้านเสร็จหมดอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือแต่เครื่องล่างๆใช่ปะพอเราไปปั่นยังไง killer มันก็จะมาไล่นะมันก็จะไล่ ไล่ง่ายนะ พยายามปั่นเครื่องยากๆให้มันเสร็จก่อนอะเครื่องยากๆก็จะเป็นอยู่ด้านล่างหมด แล้วก็ปั่นไปครับยาวๆนะ ไม่ต้องสนใจนะตอนนี้เหลือสามคนนะ เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวเราวิ่งไปเปิดประตูเลยครับ เจ็ดสิบละหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เจ็ดสิบ โอเคตอนนี้เจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ปั่นไปครับชิวๆเราไม่ต้องไปมองฆาตกรนะเพราะเราปั่นเครื่องปั่นไฟอยู่เดี๋ยวมันจะเอ้ยอ๋อเพื่อนก็ปั่นอยู่เหมือนกันเหรอเสร็จพอดีนะ แต่ว่าฆาตกรมาแถวนี้ว่ะ มันจะขึ้นมาปะผมต้องนั่งแอบนะ เดี๋ยวตายนะโดนทีเดียวคือเรียบร้อยเลยนะ แล้วแทงหลังผมมันใช้ได้แทงหลังไอ้ตอนนี้มันใช้ได้แค่เฉพาะแบบเราโดนแขวนแล้วเราโดนตีล้มอีกทีนึงอะ คือหลังจากเราโดนแขวนโดนช่วยเอ้ยตอนนี้มันไปแล้วค่อยอธิบายแล้วกัน มาเปิดอันนี้ก่อน มันวางแถบด้วยว่ะ ไอ้ที่ต้องดิสต้องดิสแท็บนะ ดิสแท็บแล้วมันก็จะวิ่งมาหาเราทันทีทันใดเชื่อผมปะ มันจะวิ่งมาแน่เว้ย วิ่งวิ่งมาแน่นอน เราก็อย่าโอ้ยมันมาเร็ว แม่งเอ้ย เกินปุยมุย คนอื่นก็มีให้ไล่เยอะแยะนะทำไมต้องไล่ผมวะ ผมก็วิ่งแบบไม่สนใจโลกครับโอ้แล้วเพื่อนเปิดประตูรู้ว่า ผมต้องรีบวิ่งไปตรงประตูนะ ฆาตกรอยู่กับกูเพื่อน แต่เราวิ่งไม่สนใจโลกนะผมโดดขึ้นหน้าต่างนะ มันจะวิ่งไปไหนวะโอ้โอ้มันมันวิ่งไปไล่เพื่อนเรานะ โอเคเราโดดลงไปเลยแต่เพื่อนเราออกไปแล้วว่าคนนึงโอ้โหไม่รอบล็อกกันเลยอ่ะ ผมเพื่อนเราไม่รอบล็อกเลยนะ แต่เหลือคนนึงไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ เฮ้ยเหมือนมันเจอผมไอ้เหี้ยมันเจอกูไปดีครับผมนี่เหินโคนหินไปหนึ่งทีโอ้ฟาดไม่โดนกูวิ่งดีครับผมไม่รอแล้วนะไม่รอแล้วนะโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งฟาดมาตั้งแต่หน้าอบตอ่ะ คือแบบเกินปุยมุ้ย เข้ามาแล้วยังฟาดถึงนะ เกือบตายนะ โอเคครับนี่ไงบวกหนึ่งชิวๆ บวกหนึ่งชิวๆ โอ้แต้มหมื่นเก้านะถือว่าเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ ก็บวกหนึ่งชิวๆอะครับผมนะ โอ้โหกูมันก็จะเก่งเกินไปไหมล่ะมันก็จะเก่งเกินไปเปล่า นะครับ เรากดรับของไปก่อนชิวๆรับของไปแบบชิวๆนะ เรียบร้อยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะ